นุกแล้วครับ งานนี้สนุกเลยนะ พี่หนูเนี่ยพี่หนูยอมส้มทุกอย่างเพื่ออะไรก็ได้นะพี่หนูอ่ะพี่หนูยอมส้มทุกอย่างตอนนั้นวันนั้นเนี่ยส้มเองก็ หวังให้พี่หนูมาแก้รัฐธรรมนูญมายุบสภา วันนี้ครับเป็นวันนับหนึ่งสตาร์ทในการที่พูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าพี่หนูก็มีร่างของพี่หนูอ่ะไม่ใช่ว่าร่างของส้มอย่างเดียว นะมีสามร่างมีร่างพี่หนูมีร่างส้มแล้วก็มีร่างเพื่อไทย แต่มันเจ็บปวดหัวใจอยู่ตรงที่ ตัวเปิดเนี่ยนะครับมีการอภิปรายเปิดเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญไอ้ส้มก็ส่ง ผลิตไอติมเนี่ยมาพูดเพื่อไทยก็ส่งใครผมไม่ได้ดูแต่ในส่วนของภูมิใจไทยเนี่ยส่งไอ้คนเนี้ยกรวีนอะไรเนี่ยนะ จากอ่างทองอ่ะจากอ่างทองอ่ะนะก็ออกมาเปิดบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่าเพ้อฝันให้มาก ฉบับของภูมิใจไทยเนี่ยพูดแล้วทำพูดทำทำได้จริงกลัวส้มกับแดงจะทะเลาะกัน เจ็บปวดไหมวะนะผมถามหน่อยเจ็บปวดไหมส้มเจ็บปวดไหม ผมถามเท้งหน่อยเท้งว่าไงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจว่าไง ลมรังสีมันว่าไง ไอ้ วิโรจน์ วิโรจน์ผมไม่ถามหาแล้วกันเพราะว่าคุยกันบ่อย ไอ้รัชนกก็เป็นผู้หญิงผมไม่ถามหาแล้วกัน <laughs> เจ็บปวดไหมนะ